อ่ะ สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับ patch 1.190 นะครับ 1.190 เนี่ยมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับสำหรับคนขี้เกียจอ่านแล้วก็เดี๋ยวก็จะแนะนำระบบที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับอย่างเช่น draft pick นะครับนี่เขาขึ้นมาก่อนเลยครับพวกเราได้ปล่อย draft pick ในโหมด rank นะครับหรือ rank Epic และ rank สูงกว่านี้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความท้าทายในการแข่งขันมากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้ามาใหม่แน่นอนนะครับสำหรับฮีโร่โรเจอร์นะครับ Wolf Hunter นะครับก็224,000 ดาบแหม200 200 จะถูกไปไหนนะครับถ้าใช้เพชรซื้อก็499แต่ก็เป็นสัปดาห์แรกนะครับลดราคา 30% ก็จะถูกลงไปอีกนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกประวัติของโรเจอร์นะครับโรเจอร์ก็เป็นหมาป่านะครับเท่านั้นแหละจบแล้วประวัติ <laughs> skill นะครับก็รีวิวไปเรียบร้อยนะสำหรับ skill โรเจอร์นะครับ ข้ามมาตรงนี้เลยครับ2ฮายาบุสะ ปรับเปลี่ยนรูปภาพนะครับ Spec Time นะครับ Shadow นะครับ ปรับปรุง แอนิเมชันการต่อสู้นะครับฮายาบุสะและ skin นะครับจะรวมอยู่ใน gift pack อ๋อลดราคานะครับก็อยู่ในช่วงลดราคาของฮายาบุสะด้วยนะครับ 30% แล้วก็ฮีโร่ประจำสัปดาห์อันนี้ปล่อยไป ฮีโร่ประจำสัปดาห์และ skin ใหม่เขาเขียนมาอย่างนั้นนะ ข้ามไป นี่ครับโรเจอร์นะครับ2โรเจอร์499นะครับแล้วก็ skin ของโรเจอร์นะครับ บุรุษแห่งความมืดนะครับ269เพชรนะครับโรเจอร์และ โอ้ลดราคานะครับเป็นเรื่องปกติครับของฮีโร่ตัวใหม่นะครับแล้วก็ เพิ่มออโรราในร้านค้าชิ้นส่วนนะครับ ราคา120ชิ้นส่วนน่าจะเป็นออโรราชิ้นส่วนสีส้มนะครับเดี๋ยวเข้าไปให้ดู ไซคอปนะครับราคาลดนะครับ แล้วก็ปรับความสมดุลฮีโร่เอาแล้วไง เราต้องมาดูกันตรงนี้นะครับฮายาบุสะนะครับ Shadow นะครับลดความเร็วดาวกระจายลงนะครับจาก12เหลือ11นะครับและเพิ่มการเจริญเติบโต damage นะครับ จาก 1.2 เป็น 1.4 คือลดระยะลงมานิดเดียวเองครับไม่ได้ลดระยะด้วยครับลดความเร็วของ skill นะครับแล้วก็ น่าจะทำให้ดีขึ้นไปอีกนะครับสำหรับฮายาบุสะนะครับเพราะว่าการเจริญเติบโตของ damage เนี่ย 1.2 เป็น 1.4 นะครับเอสเตทนะครับ แสงแห่งจันทรานะครับเปลี่ยนการฟื้นฟูนะครับจาก160เนี่ยบวกเลเวลคูณ40เลเวลคูณ40ก็มันมี6เลเวลก็240ถ้ารวมกันก็เป็น400แล้วก็เปลี่ยนเป็น200คูณ level skill คูณ20 6คูณ20 120บวก200 320โดน nerf แล้วใช่ไหม แล้วก็ buff AP นะครับ เปลี่ยนจาก 0.2 เป็น 0.3 อันนี้เขาเพิ่มขึ้นมา ฟื้นฟูแบบช้านะครับ 200 บวก level skill บวก 50 เป็น 250 บวก level skill 25 ก็คือปกติเวลาเราอัพ level skill เนี่ยมันจะฟื้นแรงขึ้นใช่ไหมทีนี้มันเหมือนกับไอ level skill ด้านหลังมันฟื้นลดลงอ่ะ งงอ่ะ แต่ว่ามันเทียบความแตกต่างก็คือข้างหน้ามันเพิ่มแต่ไอตามเลเวลอ่ะแทนที่มันจะเพิ่มสูงขึ้นตามปกติอย่างที่ปกติมันจะ1 level skill เท่ากับเพิ่ม 50 ฮิวใช่ไหมแต่กลายเป็นเพิ่มแค่25นะครับ มันก็ต้องเทียบกันว่าอย่างเงี้ย6เป็น300 300ก็บวกเป็น500อันนี้ในความคิดพี่นะ แล้วก็อันหลังเนี่ยเป็น250อันนี้เป็น500ใช่ไหมอันเนี้ย250 25คูณ650บวก250เป็น400อันนี้ก็น่าจะอันเก่าก็จะฮิวแรงกว่าถูกไหม แล้วก็ Boost AP เปลี่ยนจาก 0.2 เป็น 0.375 แต่พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไอ้ตัวค่า AP เนี่ยขึ้นมาช่วยหรือเปล่าครับ พรแห่งจันทรานะครับ ปรับเปลี่ยนการฟื้นฟูพลัง skill นี้นะครับ จาก 1,080 ถึง 1,800 1,440 1,800 เปลี่ยนเป็น 1,080 1,260 1,440 โดน nerf <laughs> แล้ว buff AP นะครับ จาก 0.9 เปลี่ยนเป็น 1.35 นะครับไซคอบเฮ้ยไม่อยากให้มีชื่อนี้เอาออกไปก่อนได้ไหมช่วงนี้กำลังเล่นนะครับละอองดาวพิฆาตนะครับ แก้ไข skill ใหญ่กว่าปกติเล็กน้อยนะครับ พลังดาวโคจรนะครับ ปรับเวลา cooldown นะครับ จาก 36 33 หรือ 30 เป็น 36 ทุกเลเวล ชิบหายแล้ว ulti โดน nerf น่าจะ ulti นะครับ cooldown 30 กว่าเนี่ย ulti จากปกติถ้าออกของ cooldown เนี่ยมันจะใช้ได้ทุกประมาณ 16 วิ ถ้าเป็น 36 เนี่ย น่าจะเพิ่มไปอยู่ที่ประมาณ 18 วินะครับ น้ำตาจะไหล ออโรล่านะครับ แก้ไขนะครับ ตัวชี้ skill ของคลื่นเหมันนะครับ และพิบัติเหมันที่ใหญ่กว่าระยะจริงนะครับ ลาปูลาปูนะครับ เพิ่มระยะการเคลื่อนที่ของ skill นะครับ แล้วก็ ในขณะที่ใช้ดาบหนัก 30% และปรับระยะ basic brave stance นะครับ น่าจะ brave stance ขณะใช้ดาบเบานะครับ ให้ตรงกับระยะจริงนะครับ แล้วก็ดาบแห่งความยุติธรรมนะครับ เพิ่มความพลังโจมตี <laughs> ใช้ดาบหนักจากนะครับ 260 บวก level skill นะครับ บวก 40 บวก level skill คูณ 40 นั่นแหละ เป็น 300 นะครับ บวก level skill คูณ 50 อันนี้ปรับให้โหดขึ้นนะครับ แล้วก็ buff AD นะครับ เปลี่ยนจาก 1.5 เป็น 2 นะครับ อลูการนะครับทำให้โจมตี basic เนี่ยดีขึ้นนะครับ ไล่ตามเนี่ย เปลี่ยนเอฟเฟกนะครับที่ได้จากหลังใช้ skill นะครับ basic โจมตีในครั้งต่อไปอลูกาจะพุ่งไปหาศัตรูเพื่อสร้างความเสียหาย เป็นหลังจากใช้ skill นะครับ basic โจมตีครั้งต่อไปอลูกาจะพุ่งไปหาเป้าหมาย และจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ 1.15 นะครับ อัลฟานะครับปรับปรุงนะครับผู้บัญชาการโอนิมุสะนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยครับเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ท้องถิ่นประเทศฟิลิปปินส์อินโดสหรัฐนะครับเอเชีย แล้วก็ปล่อยโหมด draft pick ใน rank นะครับอ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ การที่จะเล่น draft pick โหมดนะครับผู้เล่นจะต้องมีฮีโร่12 ตัวขึ้นไปนะครับ ระบบจะสุ่มฮีโร่ที่ขาด ไปมาให้นะครับเมื่อขณะเลือก ฮีโร่ก่อนเริ่ม ผู้เข้าร่วมนะครับคนที่ 5 ของ ทั้ง 2 จะมีเวลาแบนนะครับเดี๋ยวอันนี้ค่อยไปอธิบายกันอีกทีแล้วกันนะครับโหมด draft pick นะครับ จุดประกายนะครับนี่ครับปรับเปลี่ยนความสามารถจุดประกายเปลี่ยนความสามารถจาก โจมตี 80% เป็น 55% ครับโดน nerf นะครับนี่ครับเห็นปะมันออกมาโหดเกินไปนะครับ 80% เนี่ยเท่ากับ buff ของมอสคราฟเลยนะครับคนใช้กันเต็มเลย เรียบร้อยครับ หลานโลกนะครับ ปรับปรุงภาพนะครับ recall ฟื้นฟูตามล่าฮิวมาเยือนเกียร์นะครับเอาแล้วไงขวานแห่งความเกลียดชังนะครับปรับลด cooldown จาก 20 เหลือ 10 นะครับ แล้วก็เปลี่ยน พลังชีวิตที่ได้รับจาก 15 เป็น 20 ดูดเลือดเยอะขึ้นแต่ว่าโดน nerf cooldown 10% นี่น่าจะเป็น item ที่ถูกลืมไปเลยก็ได้นะครับ item ชิ้นนี้แต่ก็อาจจะยังมีคนใช้อยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องไปผสมกับน้ำแข็งครอบงำเพิ่มด้วยนะครับ ก็เหมือนก็ต้องออก item เพิ่มครับเพื่อช่วย ต้องบอกว่าน้ำตาจีนไหลนะครับสำหรับฮายาบุสะเซเบอร์ที่ใช้กันบ่อยๆนะครับ อะไรกัน อะไรอะ Feeding Time นะครับปรับ cooldown จาก 20 เหลือ 10 ลดราคาที่ใช้ใน craft gear ลดราคาที่ใช้การ craft gear ใช้ลดลง 200 ไอ้มันคืออะไรไอเทม Feeding Time ไม่เคยเห็นนะ Feeding Time มันคืออะไรวะ ด้านล่างก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูที่ <coughs> โรเจอร์ก่อนเลยครับ โอ้ย เรามีดาบอย่าไปซื้ออย่าไปซื้อ เขาที่ฮีโร่นะครับซื้อโรเจอร์ก่อนครับใช้แต้มต่อสู้นะครับ มาแล้วครับพี่โรเจอร์ กดตกลงไปก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องซื้อ skin นะครับ ก็กดที่แนะนำเลยครับแล้วก็นี่ครับ ก็จะเหลือ189เพชรนะครับสำหรับโรเจอร์ มาแล้ว นี่ก็เป็น skin โรเจอร์นะครับ หลายคนคงถามว่า skin ไทเกียวไปไหนพี่ก็ถามอยู่แบบนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าในเซิร์ฟทดสอบเนี่ยจริงๆ patch 90 น่าจะมีไทเกียวมาด้วยนะครับเพราะในเซิร์ฟทดสอบมีแล้วอยู่ๆเขาตัดออกไปนะครับอาจจะมีปัญหาจากตัวละครที่มันใหญ่เทอะทะผิดปกติหรือเปล่านะครับเพราะว่าไทเกียวเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยตัวเนี่ยจะเท่าใหญ่กว่าไมโนทอร์อีกที่เห็นนะรู้สึกว่ามันเทอะทะเกะกะมากเหมือนกันนะครับ ก็ไปดูคลิปที่เขาเล่นน่ะไทเกียว skin เนี้ยซึ่งรู้สึกว่าว่ามันไม่เหมาะกับเกมหรือเปล่าเขาอาจจะเอาออกไปปรับลดขนาดหรืออาจจะไปปรับอะไรสักอย่างนะครับที่มันอาจจะส่งผลกับเกมก็เลยยังไม่เข้ามาใน patch นี้นะครับแต่ก็คงไม่นานหรอกครับเพราะว่าถ้าออกมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวต้องเข้าเซิร์ฟจริงแน่นอนนะครับ มีอะไรอีกเอ่ยอ๋อเมื่อกี้ที่เราดูนะครับร้านค้าชิ้นส่วนนะครับที่บอกว่ามีตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ไหน อ้าวค้าง กดผิดบอกว่าเขาค้างด้วยเป็นไงล่ะ ร้านค้าชิ้นส่วนนะครับนี่ครับมีออโรราเพิ่มขึ้นมานะครับ120นะครับ สีส้มนะสีส้มหายากพี่ดูดิขนาดพี่เล่นบ่อยๆมีแค่21อันเอง ก็โอเคครับจบการ อ่านให้ฟังแล้วกันสำหรับ patch 1.190 นะครับเดี๋ยวจะมาเล่นโรเจอร์กันให้ดูกันนะครับทั้งโรเจอร์ตัวธรรมดาทั้ง skin เลยครับก็โอเคครับจบคลิปนี้ที่นี่แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ